พูดถึงพรีเมียร์ลีกหลายคนอาจคิดถึง สี่ ทีมดัง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หงส์แดงลิเวอร์พูล สิงโตน้ำเงินครามเชลซี และปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ปีนี้กาบอลอยากให้จับตาไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เสริมทัพและวางแผนงานในการไล่ล่ารางวัลไว้อย่างดีเยี่ยม ก่อนชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ห่างหายจากความสำเร็จไม่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์มากว่า สิบ ปี รางวัลล่าสุดที่ได้มาต้องย้อนไปถึงปี สองพันแปด กับแชมป์ลีกคัพที่คุนเต้รามอสพาทีมเอาชนะเชลซีได้ สองต่อหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาทีมไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของถ้วยรางวัลอีกเลย วิกฤตนี้ร้ายแรงถึงขนาดทำเอาสตาร์หมายเลขหนึ่งแฮร์รี่เคนที่อยู่กับทีมมา สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่เป็นเยาวชน ถึงขั้นอยากจะย้ายออกจากทีมเพื่อสัมผัสรางวัลแชมป์กับเขาบ้าง แต่การมาถึงของอันโตนิโอคอนเต้เข้ามาช่วยให้สเปอร์ที่แทบจะหมดลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้สามารถจบในอันดับที่ สี่ ของตาราง คว้าโควต้าไปเล่นถ้วยใบใหญ่ของยุโรปได้สำเร็จ นี่อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่ดี ยิ่งเมื่อเรามองถึงการเสริมทัพที่จัดหนักจัดเต็มในซัมเมอร์นี้ทำเอาแฟนบอลต้องจับตามองกันเลยทีเดียว เริ่มจากการเซ็นสัญญาอีวานเปริซิชตัวริมเส้นมากประสบการณ์จากโครเอเชีย เปริซิชหมดสัญญาจากต้นสังกัดเก่าอินเตอร์มิลาน ซึ่งเปริซิชเองเป็นลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้มาก่อน นี่จะเป็นการเสริมพลังริมเส้นให้ดุดันมากขึ้น อีฟบิซูมากองกลางตัวรับตัวทำลายเกม ที่มีผลงานโดดเด่นกับไบรตันในซีซั่นที่ผ่านมา ย้ายร่วมทีมสเปอร์ด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ จะช่วยให้แดนกลางของสเปอร์มีความหนักแน่น และก็เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง เชสเปนแบ็คขวาดาวรุ่งสัญชาติอังกฤษที่จะเข้ามาเติมเต็มริมเส้นทั้งรุกและรับ เป็นตำแหน่งที่คอนเต้ต้องการเป็นอย่างมาก และที่ขาดไม่ได้ ริชาร์ลิสัน ดาวยิงขยันเรียกตีนจากบราซิล ที่จะเข้ามาเพิ่มอันตรายในแนวรุก ร่วมกับแฮร์รี่เคนและซอนเฮนมิน โดยการคุมทีมของกุนซืออย่างคอนเต้ที่พิสูจน์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา และการเสริมทัพที่แข็งแกร่งไม่แพ้ทีมใด แข้งหน้าใหม่เหล่านี้พร้อมจะผนึกกำลังกับตัวเก่า ไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมฮูโก้ยอริส ดาวยิงตัวเก่งแฮร์รี่เคน ดาวซัลโวของทีมซนเฮนมิน เหล่าทีมในพรีเมียร์ลีกจงระวังไว้ให้ดี เพราะปีนี้คุณอาจจะได้เจอกับไก่ร่างทอง ที่พร้อมจะตีกินทุกทีมในลีก ถ้าคุณไม่อยากพลาดความมันของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ กดติดตามกาบอลไว้ทุกช่องทาง แล้วเรามาสนุกไปพร้อมกัน